โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับผม วันนี้อยากเล่นอะไรล่ะ อยากเล่น คิดแป๊บ ขอดูแป๊บ หรือเราจะเล่นรุ่นที่หกตัวจริงก็คือ ฮาคาชิครับ ฮาตาเกะคากาจิครับ ฮาตาเกะคากาชิ ว่าไป ไม่เห็นมีใส่ผ้าคลุม โทคาเงะ ร่างธรรมดา ไม่มีแล้วนะ หรือนารูโตะ อันนี้ไม่ใช่ฮะ ถ้างั้นอยากเล่นดีครับ อุซึมากินารูโตะหมวดเซียน นี่ อันนี้คือยังไม่เป็นหมวดเซียนนะ ผมอยากเล่นหมวดเซียนนะครับ เออ เนี่ย คลาสสิกสุดๆเลย กลางๆ กระสุนกงจักรต่อเนื่อง โจมตีอะไรกระสุนกงจักร ขนาบ แล้วก็กระถาลมดาวกระจายกงจักรแท้จริง ดาวกระจายกงจักรนี่นารูโตะคิดค้นเองเลยนะ ร่างเนี้ย เล่นร่างนี้กัน คาถาลมนะ ร่างนี้เป็นคาถาลม เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หมวดเซียน โอเค ผมเอาร่างนี้แหละ ตกลง นะครับผม ทุกคนว่ามันจะ work ไหม นี่แหละ ครั้งแรกที่นารูโตะใส่ผ้าคลุมโคตรเท่อะ มา ป้องกัน อ้าว โดนจับซะก่อน อือฮือ เกือบหมดหลอด เกือบหมดหลอด นี่แน่ ขอเตะต่อยดูหน่อย นี่กระสุนกงจักรกลางอากาศน่ะ แวบ อุ๊ย โดนจับอีกแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เล่นมากไปหน่อยแล้ว เล่นมากไปหน่อยแล้ว นี่แน่ รวมร่าง คาถาแยกเงา นี่เป็นไงล่ะ อือหือ ใช้พลังเซียน เฮ้ย จะแปลงร่างเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ กระสุนกงจักร ต่อเนื่อง กระสุนกงจักรคู่อ่ะ เฮ้ย แวบ เฮ้ย หลบ มา มานี่เลย มานี่ ก่อนจะจับ จะจับได้ไหม แวบ นี่ท่าจับ โอ้โห จับกด จับกด เฮ้ย ซึบซึบท่าไม้ตาย คาถาลมนี่ ฉันจะสืบทอดเจตจำนง นี่ท่าที่นารูโตะคิดค้นขึ้นเองครับ ที่ภูเขาเมียวบุคุเลยนะ ฝึกจน
これが仙人モードの力だ。
นี่คือพลังของ หมวดเซียนไงล่ะ จำได้ป่ะที่ป้าเซอร์เดย์บอกว่าห้ามนารูโตะใช้ท่าเนี้ย แล้วนารูโตะก็ฝึกจนใช้ได้ อย่าง ปลอดภัย ตาสีส้ม ถ้าระเบิดพลังจะเป็นร่างไหนอะ จะมีกบมายืนบนไหล่เหมือนอาจารย์จิระยะหรือเปล่า ร่างนี้ตอนนั้น ตอนนั้นที่ อ๋อ ที่คุ้มข้างไง ใช่ไหม ร่างนี้ที่ ที่ ที่เห็น ที่เห็นไอเนี่ย เห็นใครวะ ไอตาขาวชื่ออะไรนะ ฮินาตะ เห็นฮินาตะแล้วคุ้มข้างอ่ะร่างนี้ใช่ไหม จับ นี่เนี่ยป้าเละอยู่เฉยๆ แล้วผมจะกระสุนวงจักรใส่เป็นไงล่ะ แล้วท่านี้นะ กระสุนวงจักรต่อเนื่อง เนี่ย กระสุนวงจักรขนาบ ขนาบข้าง มันเป็นไงวะ อาจจะกลับแป๊บป้า ป้ามาใกล้ๆ กระโดดจับนะครับ กิ้ง ป้ามาใกล้กระโดดจับนะครับ ไหนฮึซุบ ป้ากระโดดเป็นลิงเลย ว้า อู่ท่านี้มันใกล้มากเลย นะทำไปใกล้ๆป้า เอาชนกัน มาชนกัน มาแวบ ป้องกันจับ ไม่จับก็เข้าใส่ ป้ามานี่ นี่แน่ ไม่โดนไป เออ โดนบาทาสวรรค์ นี่แน่ นี่แน่ ป้า แหม ไร้กาด ผมจะใช้ท่านี้สำเร็จ นี่แน่ สำเร็จไหม นี่แน่ ไม่สำเร็จเว้ย ซึบ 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 กระโดดหา กระโดดหาป้า กระโดดหา กระโดดหา เอาดิ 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 กระโดดหนีก็กระโดดเข้า เอาดิ แวบ ไม่ได้หรอก ยุบโจะเชะเชะ นี่แน่ เฮ้ย ทำไม ทำไมตอนเตะแล้วมันเป็นท่านี้วะ เนี่ย มันเป็นท่านี้วะ เฮ้ย ป้องกัน เกือบไปแล้ว นี่แน่ มานาหมด มานาเรียกมานา ต้องเรียกจักกะดิครับ เดี๋ยวก่อนนะป้า ใจเย็น นี่แน่ ทำไมมันเป็นท่าเตะวะ อ้าวตายเลย
どうだ、
เป็นไง
戦術の威力
รับรู้ถึงความแรงของคาถาเซียนแล้วหรือยัง
思い知ったな。
ท่าปลาไง แล้วมันแวบไปข้างหลังได้ไงวะ ขนาบข้างมัน แต่ว่าโดดไม่เต็ม ต้องให้โดนเต็มๆ อุ๊ย ลืมเลย ลืมใช้อันติกับป้าเจเดะเลย ไม่นั้นอาจจะมีคัตซีนหรือเปล่า ไม่มีอ่ะเพราะไม่เคยเอ้ยเคยเนี่ยเคย เคยใช้ตัวเด็กสู้กับป้า Tsunade นี่หว่าถ้าจำไม่ผิด ตอนเด็กๆในการ์ตูนอะ สู้กับป้า Tsunade ป้องกันแวบเอานี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวตัวเราไปอยู่ข้างหลังเว้ย นี่นี่เอาไหม ชนชนชน กลางอากาศได้ไหม กลางอากาศไม่ได้ครับ กลางอากาศเอ้ยกลางอากาศกระสุนกงจักรกลางอากาศอะ ไม่ได้ครับต้องกดก่อนนี่แน่นี่แน่ นี่แน่กระสุนกงจักรคู่ไปเลย กระโดดจับ กระโจดจับไหลคังเง <laughs> เรียบร้อยเอามาวิ่งเข้าไปท่านี้ยังใช้ไม่สำเร็จเฮ้ยหรือต้องกดอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ กดค้างได้ไหม ไหลคังเงใจเย็นถอยหลัง แวบชาร์จ ถอยหลัง ไป นี่แน่โอ้โหโอ้โหท่อนไม้หมดเออ นี่แน่ชน เออเออใจเย็น ชาร์จโอเคเฮ้ยซึบนี่แน่ ต่อยต่อเนื่องต่อ ไม่โดนหรอกครับ นี่ท่านี้ หรือเราต้องกดโจมตีวะ เฮ้ยซึบ นี่แน่ นี่ไงติดแล้วต้องกดย้ำๆเหรอ เออท่าไม้ตาย ไหลข้างแงโอ้โหโคตรไกลอ่ะ สืบทอดเจตจำนงของอาจารย์เองครับผม ท่านอาจารย์จีระยะ โอ้ท่าตัวนี้เท่ว่ะนารูโตะแม่งท่าแบบว่าเฟี้ยวฟ้าว ได้ เป็นไงรับรู้ถึงความแรงของคาถาเซียนแล้วหรือยังล่ะครับผม ดูตาผมสิครับผมดูจักกะรอบๆเขาเรียกว่าอะไรนะพลัง พลังงานธรรมชาติ คาถาเซียนก็คือการดูดกลืนพลังงานธรรมชาติรอบตัวตัวเรา มาเป็นจักระ ขนาบข้าง ไอ้ร่างเนี้ย ถูกใจร่างเนี้ยครับ ไอ้ร่างเป็นแสงแสงมันดู อลังการงานสร้างเกินครับนี่ต้องร่างอย่างนี้ประมาณลินจา ประมาณลินจา มานี่ มานี่ยังไม่ได้เตะต่อยขึ้นข้างบนโชว์เลยตามขึ้นไป เฮ้ยกระสุนกงจักร ท่าไม้ตายเฉย เฮ้ยซุปนี่ มา มา มานี่ครับ โจมตีเข้าไป จับกดพื้นได้ไหม นี่แน่แล้วก็วับแป๊บ เอาไปกิน หาจักระหมดป้องกันกระโดดจับฟับ ไม่โดนจ้ากระโดดจับปั๊บเอา เฮ้ยร่างเงา วิ่งเข้าไปใส่ไว้ตาย โดนด้วยล่ะจับงับนี่แน่เดินเข้ามา ดื้อๆเดินเข้ามาดื้อๆจับไม่ได้ กดย้ำๆ กดย้ำๆไม่ได้เหรอ ชาร์จจังหวะนี้ต้องชาร์จต้องชาร์จมาดิไม่ให้ชาร์จนาน ชาร์จนานเกินไปแล้วเฮ้ยซุบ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 เอาไม่ติด เฮ้ยซุบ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  เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนชาร์จบุย บุย ป้องกัน นี่แน่ นี่ไงกดย้ำวิ่งกดย้ำ แวบแวบ กระสุนกงจักรอัดหน้าไปก่อนเลยหมั่นไส้ข้อหาหมั่นไส้ กิ้งกิ้ง ถอยหลังปั๊บ หมดแล้วดิ ปั๊บ แต่ขนาบข้างขนาบข้างไม่สำเร็จอ่ะ มันต้องใช้ระยะไหนนี่ไงนี่ไงอือหือกว่าจะสำเร็จ กระสุนกงจักรระยะลอยดัวข้าไม้ตายแวบ กระสุนปิงปอง ฉาจะกะ แวบแวบแวบนี่ระยะนี้แหละลาก่อนเอา นี่แน่ แวบแวบ ป้องกันจับพรึบ ไม่สำเร็จเลือดเยอะเกินไป เลือดเยอะเกินไปท่าไม้ตายไม่ได้เลือดเยอะเกินไป ท่านี้ก็ใกล้เกินจริงๆนะ ท่อนไม้หมดเออตาม ขึ้นไป ขอคอมโบด้านบนหน่อย ขึ้นแมงมนซะ นี่แน่ตามนี่นี่กระสุนกงจักรเป็นยังไงล่ะ วิบเอ้ยกระสุนกงจักรวิ่งตามอือหือใช้ได้อ่าไม้ตายได้แล้วมั้งเอาไปเลยหลังก่อน <laughs> ฉันจะสืบทอดเจตจำนงของอาจารย์เองครับผมอาจารย์จีระยะ เฮ้ถ้าขนาบข้างรู้สึกจะใช้ยากพอสมควร กระสุนกงจักรใช้ง่ายอยู่แล้ววิ่งชน จะสร้างความส สงบสุขด้วยพลังนี้ให้ดู ปิดฉาก ไงปิดฉากด้วยกระสุนกงจักร มีใครเคยใช้อ่ะเอาจากปลาจากกลางเงี้ยไม่มีนะตอนนั้น ตอนนั้นมีแค่กระสุนกงจักรที่มือใช่ไหมแล้วก็เอามือไปปะทะกับตัว กับคน แต่นารูโตะปาปาก้อนจักระไปเลยนะ นารูโตะปาก้อนจักระออกไปเลยนะเป็นคนแรกเลยป่ะ นะ เอาไปขนาบข้าง ขนาบข้างแล้วตามขึ้นไปเตะข้างบนกระสุนกงจักรต่อเนื่องข้างบนต่อเป็นไงล่ะเอาไหมจะลองคอมโบนี้ ขนาบข้าง นี่เอาหมด ขนาบข้างของข้าจักระข้าหมดแล้วป้องกันกระโดดจับงับกระโดดจับงับเอ้ยระยะใกล้เกิน กระสุนกงจักรต่อเนื่องเป็นไงล่ะ เฮ้ยสุดๆมานี่เลย นี่เนี่ยกระสุนกงจักรข้าเอาไป ตึม วิ่งมาแต่ไกลเป็นไง กิ้งป่าป่าเป็นคนเดียวเหรอ ขนาบข้างเออเออ เออตามขึ้นบนเป็นไงล่ะกระสุนกงจักรลงไปย้ำอีกทีนึง เป็นไง แล้วก็ตามไม้ตายอุ้ยหมด แล้วก็ถ้าไม่ตายลาก่อนโอโรจิอะไรอะโดนง่ายจังเลย
俺が引き継ぐ。
คาถาลม ดาวกระจายเป็นไงล่ะคาถาลมดาวกระจายของข้า ฮะเงาเงาเงา
これが仙人モードの力だ。
นี่คือพลังของหมวดเซียนไงไม่เออนั่นแหละ <laughs> ร่างนี้ต้องสู้กับใครต้องสู้กับเพน ถึงจะมี cutscene เพราะร่างนี้เปิดตัวด้วย เปิดตัวได้เท่มากในการ์ตูนตอนที่เท่าไหร่วะอยากจะย้อนกลับไปดูเหมือนกันนะ ต้องหาหาว่า ตอนสู้ ตอนโดนบุกหมู่บ้านเพนบุกหมู่บ้านเออตอนนั้นสู้กันมันเลยลองไปหาดูกัน ลองไปหาดูกันมันมากป้องกัน นี่แน่โอ้ยโอ้ยปล่อยพิษ ปล่อยพิษเหรอ นี่แน่ เฮ้ยมันเป็นเงาของเราไปนี่หว่า นี่แน่เป็นไงล่ะ นี่แน่กระสุนกงจักรต่อเนื่องเอ้าแย่แล้วกดผิด จับ วิ่งเข้ามาทำไม วิ่งเข้ามาทำไม ชาร์จกระสุนกงจักรวิ่งเข้าไปชนมัน อันนี้วิ่งเลยกดค้างได้ไหม จับวุบ เข้าไปชนเข้าไปชน นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยซุบวุบวุบวุบเป็นไงล่ะแวบ จับวุบไม่ได้สู้ก็ได้มาชาร์จกระสุนกงจักรระยะนี้โอ้โหเรียบร้อยพุ่งเข้ามาทำไมพุ่งเข้ามาทำไม อ๋ออยากโดนกระสุนกงจักรเหรอได้เลย เอาไปโคตรเท่อือเห็นกี่ทีมันก็เท่นะอ้าวอ้าวเลือดแค่นั้นอยากตายเหรอจ๊ะ อ้าวได้เลยลาก่อน เอ้า รอดมาได้ยังไง เฮ้ยซุปเฮ้ยซุปปับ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  ปับเรียบร้อยจ้า ลาก่อน ซิว ฮ่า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 
俺が引き継ぐ。
ตัวขาดครึ่งท่อน โอ้โหปิวไปนู่นเลยดูเดี๋ยวนะโอ้โห ปิวไปไกลๆอย่ามาระเบิดใกล้ๆข้าเดี๋ยวข้าโดนลูกหลงไปด้วย แล้วมันจะห้อย
これが修行の成果だ。
นี่คือผลของการฝึกไงล่ะและนารูโตะจะห้อยไอ้ม้วนอัญเชิญไว้ข้างหลังทำไมในเมื่อร่างนี้เรียก อันไม่ยอมอัญเชิญนะว่ามาเฮ้ยหรือว่าระเบิดพลังนี้มันจะอัญเชิญกามะ กามะบุญตะออกมาวะ ใช่ไหม ไอ้ม้วนคาถาที่ห้อยอยู่ข้างหลังอ่ะมันไว้อัญเชิญ อัญเชิญเซียนกบ เออว่ะอัญเชิญเซียนกบมานี่หว่า อาจจะร่างนี้ ห้อยไว้เท่ๆร่างนี้อาจจะยัง อัญเชิญมาไม่ได้ ใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้ครับไม่ได้ดูการ์ตูน มาเราจะระเบิดพลังกันแล้ว เราจะระเบิดพลังแล้วว่าตัวนารูโตะร่างนี้ระเบิดพลังแล้วจะเป็นยังไงอ่ะกับดาวกระจายกงจักรนะครับ วงจักรเรียกกงจักร ไงเพื่อนซาสึเกะ เจ้าตาสองสี จะเท่เกินหน้าเกินตาอันแน่นึกว่าจะโจมตี เฮ้อ ซาสึเกะโอ้ยขนลุก มาข้า เฮ้ยอะ ปีสีโอ้โหโคตรเท่ ปีสปีดปีดปีสโอ้ยกระสุนสัตว์หางท่านี้ หมดแล้วโอ้ซาสึเกะข้าขอโทษข้ากลับคืนร่างแล้วข้าวิ่งหนีก่อนข้าไปสู้ข้าไปสู้เข้ามาปั๊บนี่แหละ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 ไปไกลๆไปไกลๆ ข้ารอระเบิดพลังแป๊บนึงข้าซาสึเกะข้าไม่อยากสู้กับเจ้า ข้าจะรอระเบิดพลังอะนะ ข้าจะกลับแป๊บ ไปก่อนข้ารอระเบิดพลังอยู่ซาสึเกะไปไกลๆอย่าเพิ่งมายุ่งกับข้าโอ้ ไม่นะเออ เออ ปากปากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกตายเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งข้าไม่อยากให้เจ้าตายเพื่อน เฮือข้าบาคลังแล้ว กรอบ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  นี่แน่ขอจับหน่อยโอ้ถ้าจับเป็นแบบปัดว่ะ ไปไกลๆหัว มาโอ้ห่อหุ้มร่างกายหัว ไม่นะหมดแล้วได้เลยซาสึเกะลาก่อน ฟิว ลาก่อนเพื่อนยาก
お前は俺が止める。
<laughs> ฉันจะหยุดนายเอง
俺にとっちゃ
เพราะสำหรับฉัน
大事な友達だから。
นายคือเพื่อนคนสำคัญไงล่ะเพื่อนเออ เออเพื่อนข้าโดนระเบิด โดนกระสุนกลจักรของข้าแล้วไอ้เพื่อนยาก ไม่เป็นไรข้ามี
この力で
หน่วยแพทย์
平和を実現してみせる。
จะสร้างความสงบสุขด้วยพลังนี้ให้ดู เดี๋ยวข้าเรียกซากุระไปช่วยเจ้าเอง เจ้าเพื่อนยาก นอนรอไปก่อนนะข้าขอไปสู้กับ เรา อุจิวะก่อน เออข้ากำลังสู้กับเราอุจิวะ เจ้าหนอนรอข้าไว้ ข้าเรียกซากุระ มา ฮึ อย่าเข้ามานะ ซิง ชิซุย ไปไกลๆไปไกลๆนี่แน่ มันตีไม่กี่ทีเองนี่หว่า เฮ้ยซุป ไปไกลๆท่านี้ท่าอะไรวับ อยู่ไกลขนาดนี้ข้าชอบปิ้วปิ้วปิ้ว อะไรมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ มาโดนติดเก้าอี้อื้อหือไร้กาดเก้าอี้ เอาไป คาถาเซียนของข้า แล้วก็กระสุนกงจักร วิ่งหนีสินะได้เลยข้าขอแปลงร่างแป๊บ มาแล้ว หัวหัว ซึบป้องกันจับ นี่ไงมันไม่ใช่ท่าจับมันท่าปัด โบะบะมันตีไม่กี่ทีเองอะ อะไรวะ นี่แน่ อะไรจะตายแล้ววะโอ้โหเสียดายมากกระโดดจับวับ มานี่ แวบ จับฟับ เฮ้ยเราป้องกันแล้วโดนโดนยันหรือเปล่าวะ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนกับเงาเรามันจะไอ้นี่นะ เงาเราจะข้ามไปหาข้างหลังนะ เฮ้ยซึบ ไอ้นี่แน่นี่ กระสุนกงจักรหมดแล้วแวบแวบแวบอือไม่เป็นไรข้าอยากจะระเบิดพลัง ทุกคนอยากเห็นท่าไม้ตายไหมหรืออยากเห็นท่า ข้าง ท่าข้างของนารูโตะกี่หางนับดิ ฟิง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ หกหาง หกหางหกหาง กรุบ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 หมดอีกแล้วไอ้ตายเถอะลาก่อน ข้าขอลาก่อนซิง ทำไมไม่หลบเลยจ๊ะ
師匠の意志は
หกหางวิ
俺が引き継ぐ。
นึกว่าจะโผล่มาแล้ว แปดเก้าเก้าหางไม่ได้ดิ เก้าหางก็ต้องเป็นตัวใหญ่แล้ว อันนี้หกหางนะ อาภรณ์ต้องเรียกว่าอาภรณ์ปีศาจ
これが修行の成果だ。
นี่คือผลของการฝึกไงล่ะนะต้องเรียกว่าอาภรณ์ปีศาจเฮ้ยจะว่าไปถ้านารูโตะร่างอีกร่างหนึ่งมันอาจจะเป็น เดี๋ยวก่อนนะร่างเด็กร่างเด็กมันออกมากี่หางตอนนั้น หนึ่งหางหรือสามหางนะ ที่เราเคยเล่นร่างเด็กกันนะลองย้อนกลับไปดูดิ ลองย้อนกลับไปดูนะครับร่างเด็กกี่หาง อันนี้หกหาง ร่างเด็กร่างเด็กสามป่ะ เพิ่มทีละสามหางนะ แล้วมีร่างผู้ใหญ่อีกร่างผู้ใหญ่จะออกมันจะเป็นระเบิดพลังจะเป็น เป็นอาภรณ์ปีศาจอีกป่ะ เออ น่าจะอาภรณ์ปีศาจว่ะ ไว้ไปเล่นด้วยนะ เอาล่ะ อินทราตัวสุดท้าย ระเบิดพลัง มา เนี่ยพอระเบิดพลังมันมันไม่เข้าใกล้เราเว้ย นะ นะ ดูหน้าดูหน้า เอาแล้ว นึกว่าตัวใหญ่เหรอข้าสู้ไม่ได้เหรอ ปีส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 มาดิ ปีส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  <laughs> ข้าก็สู้ได้ มาดิ มา อืมเออ ถึงข้าจะเป็นอาภรณ์ปีศาจข้าก็สู้ได้ หมดแล้ว หมดแล้ว ขอโทษครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ย ซึบซึบ หมดแล้วซอยา วิ่งเข้าใส่ยา เดี๋ยวก่อนนะ กดค้าง กดค้างได้ไหม เมื่อกี้ผมกดย้ำนะ เดี๋ยวนะ เราไปกดย้ำ เฮ้ย ซุบ ไม่ได้เว้ย ต้องกด ต้องกดย้ำเว้ย ไม่ได้ ต้องกดย้ำๆ กดค้างไม่ได้ การจะใช้ท่านั้น กระโดดจับ งับ <laughs> ชอบ เอ้า อะไรอะ ตายเลยเหรอ อะไรวะ ไม่ได้ดูเลือด อะไรวะ โดน มันโดน อ๋อ เรายิง เรายิงบอลสัตว์หางไปสองสามทีนี่หว่า ไอ้บอลสัตว์หางมันแรงเว้ย ผมลืมดูเลือดเลย <laughs> มันโดนบอลสัตว์หางตายเฉย ไอ้โดนบอลสัตว์หางลดเลือด เอ้ย ลืมดูเลือดอ่ะ โอ้โห ว่าจะรอต่อยเตะมันๆไปก่อน โอ้ เอ้ย หมดเวลา เอ้ย หมดแล้ว เล่นหมดแล้ว แย่เลย เอ้ย หยอดเหรียญนี่ใครก็ได้หยอดเหรียญหน่อย <laughs> หยอดเหรียญหน่อย แหม ต่อเวลาหน่อยก็ไม่ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ